เอาล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ KmrzgamerTH อีกครั้งนะครับ ตามที่สัญญาว่าจะทำคลิป LBSG หรือว่า Survival ครับ อันนี้ผมก็จะไม่ใช่เล่น Survival ครับจะมาเอ๊ะไม่ใช่ Survival ครับดิ Survival Game ธรรมดานะครับ ก็มาเล่นของ Hypixel มันก็จะมีอยู่สักประมาณ เท่าไหร่นะ5ด่าน เพราะอีกด่านหนึ่งบอกว่า Coming Soon โอเคแค่นี้ละครับ ก็มาเล่นกันเลยอย่ามัวพูดมาก ตามที่สัญญาไว้เขาผิด ออก ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ไง อ้าวเข้าไม่ได้ก็เล่นไอ้นั่นแม่งนี่ SG77 แล้วกัน เอ็ดเซิร์ฟเวอร์ฟุย โคตรกวนตีน เล่นโซโปดิโกโดย มาก็ไปเล่นกันเลย ไหนฟะ เซิร์ฟนี้แล้วกัน แน่ เจ๊ ถ้าเกิดเจอ skin แบบนี้นะครับ ก็ เป็นตัวผมเองครับ เอาละก็มาเล่นกันเลย ให้ทับ register ไม่จำเป็นครับ เราไม่จำเป็นต้องทำ register มันก็ คุยกันได้แล้วครับ ตอนนี้ก็เวลา 8:24 วันนี้เป็นวันหยุดราชการครับ ก็ได้มาอัดคลิป เมื่อไหร่จะเริ่มเนี่ยต้อง2 นาทีแล้วเนี่ย อัดมาต้อง2 นาที ยังไม่เริ่มอีก เบคอนแบร์ <laughs> ชื่อเบคอน โคตรจะขำ ดูดิเหลืออีกกี่นาที option การหมุนก็ให้มันเร็วกว่านี้นะครับ ไม่ต้องนะครับ ที วิ่งวิ่ง ขุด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  ไปเลยครับ อย่ามัวช้า เดี๋ยวโดนตีตูดแหก ไปก่อนแม่งแล้ว ไม่อยู่แล้ว มีคนไหมมีคนมีคน มันบู๊กันอยู่ หนีละกู หนีหมด ตอนยังไม่ได้ดาบเจอกล่อง ว่าแล้วว่าตรงนี้ต้องมีกล่อง แต่มีของดีด้วย ติดตัวนั้นก็จำเป็นต้องเอาไปนะ ตอนนี้อยากได้ดาบที่สุดละ มีดาบไหมครับ ประทานดาบให้ด้วย ดูเหมือนว่าคนฝั่งนู้นมันจะเห็นเนี่ย ไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัว ก็แค่หนี ดิเว้ยหนีหนี หนีเดี๋ยวตาย ก็คนกากนี่หว่า จะไปกลัว เพราะมันอาจจะไม่ได้กาก พูดมาก็ใช่เลย ใช่เลยมันไม่ได้กากอย่างนั้นหรอก มดกัด มันต้องมีตรงไหนที่มีกล่องเดี๋ยวเว้ย ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหมดเลย เจอคนนะ ผมว่ามันจะไม่ทำอันตรายกับเรานะ เนี่ยเดี๋ยวเราชาร์จไปแม่งอ่ะ อุ๊ยต้องรอชาร์จ เขามีเม็ดลำไยตั้งเยอะ ที่มันจะสามารถฆ่า อย่ามัวแต่รอช้าไปเลย เราต้องไปให้สุดชีวิต ให้สุดชีวิตนะครับ อุ๊ยแฮปบินดีฟิลแล้ว แปลว่า มันก็ต้องอยู่ตรงเดิม จำไม่ได้แล้วว่ะ เรามา ตายตายตาย วันนี้เราวิ่งไงเราวิ่ง มึงเอากูใช่ไหมตรงเมื่อกี้สัตว์ เจ็บไหม มาเลย กูไม่กลัวมึง มึงทำใบลายเอ๊ะ ไม่ใช่คนนี้ดิ แต่เราก็ต้องฆ่า แม้แต่มันจะช่วยเรา มันไม่ได้ช่วยหรอก มันคงตั้งเจตนาจะฆ่าเรา เฮ้ย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ได้หมวกเหล็กมาด้วยเลยแค่กางเกงเหล็ก ที่ต้องการ จ้า เด็กทั้งตัวแล้วจ้า มาเลยครับ ผมไม่กลัวแล้วครับ เด็กทั้งตัวครับ มาเลยครับ คนไหนครับ ตีกว่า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  ตีกว่า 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 ตีกู เอโทเฟก โทเฟกงี่เง่า ก็เป็นว่าตรงนี้เป็น มา ไปต่อ บุกตะลุยเดียว Killing App แปลว่าอะไร เจอคนนะครับ ไปบู๊ดีไหมครับ มาให้เลือดเต็มก่อน ค่อยบู๊ค่อยบู๊ แล้วเลือดเต็มเมื่อไหร่จะเลือด ข้างหลังข้างหลัง เร็วเร็วเร็ว นึกว่าตัวอะไรแมวมา บูเลย ไหนชื่อคนวะเนี่ย 42 ละ ตายกู เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ใครชอบกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป บ๊ายบาย